แม่ก็ช่วยแบบ renovate ห้องรอจะต้องตั้งเป็นแบบเหมือนตู้ใต้ทีวีอะค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ คือตรงนี้นี่เอง แล้วก็รู้สึกว่าตัวเนี้ยมันเหมาะสมกับเพลงมาก
That you're coming back home. Know that you're coming back home. Know that.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเพลงเหมือนเดิม วันนี้นะคะเพลงก็จะมาทำ bedroom transformation นะคะ ก็เป็นคลิปที่รอคอยมาก เพราะว่าเราอยากจะแบบแต่งห้องอะไรเงี้ยตั้งแต่ก่อนที่จะกลับมาไทยแล้ว เราก็แม่ก็ช่วยแบบ renovate ห้องรอไว้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมาแต่งเองอะไรเงี้ย ช่วงนี้เนี่ยคือก็เป็นช่วงที่ไทยโควิดเยอะมาก เคสคนติดเยอะมากแล้วก็ล็อกดาวน์นะคะ ที่สำคัญคือห้างร้านต่างๆ ไม่เปิดเลย เพลงก็เลยจะต้องทำการสั่งออนไลน์นะคะแล้วก็ไปแบบ pick up แบบ click and collect อะไรเงี้ยหรือว่าให้เขามาส่งที่บ้านแล้วก็ให้มาประกอบให้ที่บ้าน คือจริงๆแล้วตั้งแต่วันที่กลับมาจนถึงวันนี้เนี่ยก็นั่งหาเฟอร์นิเจอร์กันแบบวุ่นวายเต็มไปหมดคือน่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์อยู่ทุกคน ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะอาทิตย์นิดๆแล้วแหละจนวันนี้เราก็ได้ของมาบางส่วนแล้วนะคะ ที่เราจะมาแต่งห้องกัน อันนี้เนี่ยก็คือห้องนอนเพลงเอง เดี๋ยวเราจะเอามุ้งลวดออกนะคะ นี่ อันนี้ก็คือห้องนอนของเพลง ซึ่งแม่เนี่ยก็ได้ทำการ renovate ทาสีทำพื้น แล้วก็แบบพ่นสีหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยให้หมดเรียบร้อยแล้ว คือเราอะก็แค่เอาพวกเตียงหรืออะไรเงี้ยมาตกแต่งนะคะ ซึ่งเพลงก็ได้ดูของเอาไว้เยอะแล้วแหละ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของของอิเกียบ้าง บุญถาวรบ้างอะไรอย่างงี้นะคะ วันนี้ของที่มาส่งนะคะ ก็จะมี 4 อย่างด้วยกัน แต่ว่าเป็นของเพลง 3 อย่างแล้วก็ของแม่ 1 อย่าง ก็มีกระจกอันนี้เลยนะคะ เป็นกระจกเงา ซึ่งเป็นอะไรที่ impress มากแก เพราะว่ามันสูง 196 อะไรสักอย่าง 196 เนี่ยแหละ ประมาณนั้นนะคะ คือสูงกว่าเพลงมาก แล้วก็กว้างมาก คือกว้างประมาณ 70 กว่าเซนอะทุกคน เพลงก็นั่งวัดอยู่ว่า เอ๊ะ มันจะฟิตกับกำแพงห้องไหมอะไรเงี้ย แล้วก็ฟิตมากเวอร์ อันนี้ก็คือกระจกเดี๋ยวเราจะให้ดูนะ อันนี้คือยังแบบไม่ได้แกะออกมานะคะ นี่ อันนี้คือกระจก ซึ่งเห็นไหมทุกคนว่ามันกว้างมาก อันนี้คือแค่ตัวเพลงนะ มันกว้างมาก มันดีมากแก move กันมาที่โต๊ะนะคะ อันนี้คือโต๊ะทำงานของเพลงเอง ซึ่งเลือกอยู่นานมาก เพราะว่ามันมีอีกอันนี้แล้วก็อีกอันนึง คือจริงๆแล้วอ่ะ อันแรกเลยอ่ะที่เพลงชอบอ่ะ มัน out of stock นะคะ แล้วมันจะมาแบบเข้ามาในสต็อกตอน 22 ซึ่งเพลงอ่ะต้องทำงานแล้ว คือแบบต้องตัดคลิป ต้องทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย เพลงก็เลยคิดว่าอันเนี้ยน่ะน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด มันแต่งได้ง่าย เนี่ยก็จะมีลิ้นชัก 2 อัน แบบนี้นะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นที่วางปลั๊กไฟ ซึ่งเราสามารถซ่อนสายไฟอยู่ในนี้ได้ก็จะไม่เห็นแบบสายไฟแบบอยู่ข้างล่างพื้นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่รกตานะคะแล้วก็ move มาที่อันนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งเพลงเองก็จะเหมือนกันเลยขนาดอะจะต่างกันอันนี้จะขนาดเล็กหน่อยเพลงก็จะเอาฟิตตรงนี้นะคะอันนี้จะเป็น dresser คือตอนแรกอะเพลงชอบมาก เพลงก็แบบไม่แน่ใจเพราะว่ามันใหญ่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเพลงก็เลยไม่แน่ใจเพลงก็เลยซื้อมาให้แม่ก่อนเพราะว่าแม่ต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเพลงก็จะมาดูว่าถ้ามันแบบมาอยู่ในห้องเรามันจะฟิตไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เนี่ยจะเป็นของ4อย่างนะคะที่เราเพิ่งได้มาในวันนี้ก็ได้ของมาอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีเตียงวางตรงนี้เลยกลางห้องก็เตียงของเราจะได้มาวันที่17นะคะเดี๋ยวได้มายังไงเดี๋ยวเพลงจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงละกันเนาะก็เดี๋ยวเพลงจะมากวาดถูห้องอีกนิดนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะตั้งโต๊ะทำงานอะไรเงี้ยให้มันฟิตกับห้องแล้วก็เดี๋ยวลองเอาเก้าอี้มาโอเคเดี๋ยวเราจะมานั่งทำความสะอาดกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายทุกคนดูอีกทีเนาะ
Picnic with my best friends. We start to plan what we will do. Now life's back in color and everything's
โอเคค่ะก็เมื่อกี้เพลงถูพื้นอะไรเรียบร้อยแล้วก็ให้พัดลมเป่านะคะอันนี้ก็คือแห้งหมดแล้วและเดี๋ยวเราจะมาย้ายของกันนะคะให้มันเข้าที่เข้า position เนอะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อแบบวันนี้เพลงนั่งทำงานด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เผื่อวันอังคารที่ของจะมาส่งนะคะเพราะว่าเตียงต้องตั้งตรงกลางเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องตั้งทุกอย่างให้เข้าที่นะคะ เราก็อยู่ในห้องแล้วเราเอาอันนี้มาเพื่อจะใส่กับตรงนี้นะคะที่มันยื่นออกไปเนี่ยทุกคนเห็นไหมโดยมีซานอนเป็นผู้ช่วยและซ่อเป็นผู้ให้กำลังใจ
I get my hopes up every time. And I don't wanna be let down, each road to find.
วันนี้เนี่ย plan แบบdelivery furniture อะไรต่างๆก็คือไม่มีนะคะวันนี้เนี่ยจะมีแค่ plan ไปดูผ้าม่านแต่ว่าแล้วก็ไม่ได้ไปเพราะว่าโทรไปที่ร้านผ้าม่านก่อนแล้วเหมือนเขาบอกว่าแบบโควิดเขาก็เลยไม่ได้เปิดหน้าร้านนะคะเขาก็เหมือนจะต้องไปดูที่บ้านเขาหรือไม่เขาก็จะมาดูที่บ้านเราเลยนะคือเอาของมาดูที่บ้านเราซึ่งก็เลยเปลี่ยนเป็นพรุ่งนี้เดี๋ยวเขาจะเอาแบบพวกผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาให้ดูเราก็จะต้องดูแบบไปหลายๆที่ก่อนเลยโอเคเดี๋ยวมาอัปเดตก่อนเมื่อวานที่เรา จัดต้นไม้นะคะดอกไม้ของเราก็คือตรงนี้นี่เองนี่วันนี้เพนก็รดน้ำไปแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมาใส่ปุ๋ยกันโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะต่อกระจกก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวลองตั้งกระจก positioning ดู
Now life's back in color, and everything's feeling bright.
ก็อะไรประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายดูพรุ่งนี้อีกทีตอนที่เขามาส่งของนะคะว่า เตียงจะเป็นยังไงฟิตห้องไหมเตียงเนี่ยจะมาประมาณบ่ายโมงนะคะ ก็เราจะต้องรอดูเตียงกับทีวีกันว่ามันจะฟิตกับห้องนี้ไหมนะคะใช่ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ plan ของเราก็คือทีวีเนี่ยจะมาติดแล้วนะคะแล้วก็จะมีเตียงมาส่งอันนี้เพลงก็ clean ห้องเรียบร้อยแล้วแบบกวาดเฉยๆนะยังไม่ได้ถูเพราะว่าเมื่อกี้ทางโซนี่เขาโทรมาพอดีว่าแบบถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอดีว่าซอยบ้านเพลงอ่ะมันเข้ายากมากเพลงก็เลยบอกว่าจอดใต้สะพานแล้วก็ขนเข้ามาดีกว่านะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาติดทีวีตรงนี้เดี๋ยวเพลงจะให้ดูว่าแบบเขามีการติดอะไรยังไงบ้างนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะต้องให้ดู position ด้วยว่ามันจะแบบกลางห้องมากแค่ไหนเพราะว่าถ้าเตียงอยู่ตรงเนี้ยทุกคนนึกออกปะคือถ้าเตียงอยู่ตรงเนี้ยมันก็จะต้องแบบให้มันกลางอ่ะให้มันแบบดูพอดีนะคะก็เดี๋ยวเราลงไปช่วยเขาขนอันนี้น่าเหมือนจะมาแล้วแหละ สวัสดีค่ะ ฟิตแล้วเลยค่ะ เปิดหน้าต่างดีกว่าเพราะว่า มัน
ให้มันระบาย
ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็คือทีวีของห้องนอนเราเองอันนี้เป็นของ Sony นะคะขนาด50นิ้วนะคะตอนแรกเนี่ยเพียงจะเอา43แต่ว่า Sony เขาไม่มี43นิ้วแกก็เลยจะต้องเอา50นิ้วก็เดี๋ยวเราอาจจะแบบย้ายโต๊ะเครื่องสำอางมาตรงนี้อีกด้านหนึ่งนะคะแล้วก็ติดกระจกตรงนี้เพราะว่าตอนแรกอะเพียงคิดว่าจะติดกระจกตรงนี้แต่ว่ามันแบบมัน balance ไม่ได้แล้วก็เลยจะต้องหันมาติดตรงนี้แทนเดี๋ยวเราค่อยมาจัดกันอีกทีเพราะว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ของเพลงอย่างที่บอกว่าเป็นของแม่เดี๋ยวเราจะต้องย้ายไปแล้วเดี๋ยวเราจะต้องตั้งเป็นแบบเหมือนตู้ใต้ทีวีอะค่ะทุกคนเดี๋ยวก่อนเราลงไปทานข้าวเดี๋ยวเพลงจะอัปเดตซอฟต์แวร์เอาไว้นะคะใช้เวลาค่อนข้างนานเพลงก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเพลงอัปเดตเองนะคะ
Babe. The heat is rising, the time is melting from my fingertips. So nothing compares to this. Nothing.
โอเคค่ะก็ตอนนี้นะคะอัปเดตให้ฟังว่าเราได้เตียงแล้วนะคะอันนี้ก็คือเตียงเป็น บุกำมะหยี่นะคะคือเพลงอ่ะเป็นคนค่อนข้างชอบอะไรนิ่มๆ
ความสูงจะเอาแค่ไหนครับ
นี่เลยค่ะ เอา
บัว
บัวเลยค่ะ
I just wish I'd seen the price tag for my heart breaking. Was it worth all that waiting? When I always knew just how I felt. Yeah, I'm looking back at the past and I feel regret.
และนี่นะคะก็คือผ้าม่านของเรานะคะทุกคน อันนี้เราก็ติดอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ สีมันก็จะออกมาประมาณนี้เหมือนที่เพลงให้ดูเลยเมื่อตะกี้นี้พอติดแล้วเนี่ย เพลงก็ค่อนข้างชอบมากกว่าตอนเลือกอีกนะคะ คือ move มาที่ข้างบน อันนี้เนี่ยจะเป็นราง เป็นแบบรางแบบนี้ คือข้างล่างบ้านเพลงเนี่ยเขาก็จะทำเป็นรางแบบนี้เหมือนกัน อันนี้เพลงก็ request ขอให้เป็นสีขาวนะคะ จะได้ดูสว่างและดูเข้ากับห้องกำแพงห้องเพลงด้วย โอเคค่ะทุกคนก็หลังจากที่เขามาติดม่านให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะที่เพลงถ่ายทุกคนดูไปนี่อันนี้ก็คือม่านที่เราได้มานะคะ เป็นสีออกเทาๆเผือกๆหน่อยอะไรเงี้ยเพลงรู้สึกว่าโทนเนี้ยมันเข้ากับห้องเพลงแล้วก็เข้ากับตัวเพลงเองด้วย แล้วก็เข้ากับเตียงด้วยนะคะ เพราะเพลงอะชอบโทนแบบเทาชมพูอะไรเงี้ยทุกคน พอเรา complete ตรงนี้แล้วนะคะ เพลงก็ได้คุยกับแม่ว่าโอเค เพลงจะแบบถ่าย finish look แล้วนะของห้องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทุกอย่างมันก็ครบแล้วแหละ แล้วเพลงก็แบบอยากจะใช้ห้องเต็มที่แล้วนะคะ ก็มีการตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ยังตกแต่งไม่เสร็จนะคะ ยังได้แค่ครึ่งเดียวแล้วก็แบบลุยๆด้วยนะคะทุกคน แล้วแม่ก็เลยบอกว่าเออแม่มีไอเดียใหม่แม่รู้สึกว่าการที่แบบจะเปิดห้องนอนใหม่อะไรเงี้ยทุกอย่างมันจะต้องเหมือนเข้ากันหมด คือทุกอย่างต้องไปทางเดียวกันหมด คือถ้าจะใหม่หมดอะเฟอร์นิเจอร์จะใหม่หมดก็คือให้มันใหม่ไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพลงก็เลยแบบอ้าวแล้วยังไงดี เพราะอย่างเดียวอะที่ต้องเปลี่ยนอะคือที่นอน และเผอิญว่าเพลงอะได้ที่นอนใหม่มาด้วยนะคะ แม่ก็เลยคิดว่าเอออย่างนั้นก็เอาที่นอนเก่าสลับกับที่นอนใหม่เลยสิเอาที่นอนใหม่อะมาใส่เลย จะได้เป็นการแบบถือฤกษ์เปิดห้องนอนใหม่ไปเลย คือทุกอย่างจะได้ใหม่นะคะ จะได้แบบมีสิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยเข้ามา วันนี้นะคะเพลงก็ได้ที่นอนใหม่มาแล้วเดี๋ยวเพลงจะมาเปลี่ยนเลยให้ทุกคนดูมาแกะกล่องพร้อม ๆ กันนะคะ ที่นอนของเรานะคะจากแบรนด์ Zinus นะคะ นี่เลยก็แบรนด์ Zinus เป็นรุ่น Fara นะคะ ที่นอนตัวนี้ ก็ขอบอกก่อนนิดนึงนะคะ ว่าที่นอนอันเนี้ยมันถูกใจเพลงตรงที่ว่าเพลงอ่านรายละเอียดของที่นอนแต่ละตัวที่นอนแต่ละรุ่นอะไรอย่างเงี้ยของแต่ละแบรนด์ด้วยนะเออแล้วก็รู้สึกว่าตัวเนี้ยมันเหมาะสมกับเพลงมาก เพราะว่ามันก็ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะคะ คือหมายถึงขนาดความหนาอะไรเงี้ยไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็หลังจากที่เพลงทำการ research นะคะ หาที่นอนต่างๆเนี่ยจากแต่ละแบรนด์แล้วก็แต่ละรุ่นของแต่ละแบรนด์นะคะ ก็รู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะสมกับเพลงมาก เพราะว่าเขาอาจจะมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า My Gel Memory Foam นะคะ ที่ทำให้เวลาเรานอนเนี่ยเราจะรู้สึกแบบเย็นๆนอนสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขาจะช่วยปรับอุณหภูมิในร่างกายของเรานะคะ ให้แบบเรานอนแล้วแบบเราเย็นสบายนะคะ แล้วก็จากที่อ่านเนี่ยเขาบอกว่ามันเหมือนนอนแล้วมันไม่ยวบนะคะสำหรับใครที่คิดว่าเฮ้ยมันอาจจะแบบนุ่มแล้วแบบมันยวบไปเลยอะไรเงี้ยบางคนก็ไม่ชอบแล้วเพลงเองก็ไม่ชอบนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองกันว่าตัวนี้เนี่ยจะแน่นอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะความหนาของที่นอนเนี่ยจะอยู่ที่ 20เซนติเมตรนะคะนี่เขาเขียนไว้เลย 20เซนติเมตรหรือว่า around แบบ 8 นิ้วอะทุกคน around นั้นประมาณนั้นนะจ๊ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะแกะกล่องกันเพลงรู้สึกว่า impress ตรงที่ว่ามันไม่หนักเลยคือแบบแล้วมันขนย้ายง่ายอะคือทุกคนนึกออกปะว่าที่นอนอะมันแบบ แต่ละที่เขาก็จะโอเคเป็นที่นอนมาเลยใช่ไหมคะแบบเข็นมาเลยยกมาเลย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้าง impress ตอนที่เขายกมาให้เพลงคือเขายกมาเป็นกล่องแบบเนี้ยคือมันไม่เหมือนที่นอนนึกออกปะคือมันจะอ้าวแล้วที่นอนแล้วล่ะอะไรเงี้ยก็นึกว่าอ้าวเขาส่งผิดหรือเปล่านะคะ จริงๆไม่ใช่เขาบอกว่ามันเป็นเหมือน มันจะแพ็คอยู่ในนี้มันจะทำการแบบขนย้ายง่ายเวลาสำหรับใครที่ อยู่คอนโดอะไรเงี้ยหรืออยู่บ้านที่แบบเล็กๆต้องใช้พื้นที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ขนย้ายเหมือนแบบซื้อพัสดุอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เป็น ออกมาเป็นแบบเป็นกล่องแบบนี้นะคะ และเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเขาบอกว่ามันเหมือนแบบทำสุญญากาศเอาไว้อะเปิดมาแล้วมันก็จะขยายออกนะคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมๆกันทุกคนเลย
Sitting in silence, we still feel the vibe, and you could not say a word, and I know what you just decided. We'd be riding the same wave. Oh, the water's perfect, babe.
โอเคค่ะ เราก็เอาที่นอนออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูที่นอนกันว่าแบบเขาดีไซน์ออกมายังไงนะคะ แล้วก็คุณสมบัติของเขาเนี่ยเหมือนกับที่เราอ่านหรือเปล่านะคะ นี่อันนี้ก็คือที่นอนนะคะ Zinus รุ่น Fara นะคะ ทางแบรนด์เขาบอกมาว่าต้องรอประมาณ 72 ชั่วโมงนะคะ ที่นอนถึงจะคลายตัวอย่างเต็มที่ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันถูกบีบอัดมานึกออกปะทุกคนมันถูกบีบอัดมาแบบอยู่ในถุงสูญญากาศอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาในการคลายตัวนะคะโอเคหลังจากที่เพลงได้ลองนอนแล้วนะคะเราก็ลองจับแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันเย็นนะมันเย็นอย่างที่คุณสมบัติที่เขาบอกแต่ว่าเราก็ต้องลองใช้ระยะยาวไปนะคะว่ามันจะแบบเย็นไปในระยะยาวไหมหรือว่าระหว่างคืนเนี่ยมันจะแบบรู้สึกยังไงบ้างนะคะเราจะไม่สามารถแบบแค่สัมผัสแล้วแบบบอกได้ว่าเฮ้ยมันมีประสิทธิภาพมากนะทุกคนเลยอะเราก็ต้องลองใช้ไปนะคะแล้วก็อย่างเงี้ยนะคะที่นอนเนี่ยปกติแล้วมันจะไม่มีผ้าหุ้มซึ่งตัวนี้เนี่ยตอนที่เพลงแกะออกมาเพลงก็รู้สึกว่ามันพิเศษตรงที่มันมีผ้าหุ้มนะคะเห็นไหมทุกคนมันไม่ใช่ที่นอนแบบที่นอนเปลือยเนาะผ้าหุ้มอันนี้เนี่ยมันเป็น Intella Soft นะคะเขาเรียกว่า Intella Soft ตรงที่ว่ามันจะช่วยรักษาอุณหภูมิในร่างกายเราแล้วก็ช่วยระบายอากาศและอีกอย่างหนึ่งคือช่วยป้องกันไรฝุ่นแล้วก็แบคทีเรียด้วยไม่เหมือนที่นอนปกติที่มันไม่ได้มีผ้าหุ้มนะคะเป็นแบบที่นอนมาเลยอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เราจะขนย้ายหรือว่าเวลาที่เขาแบบตั้งอยู่เฉยๆนานๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีฝุ่นหรือแบบแบคทีเรียอะไรอย่างเงี้ยสามารถเกาะได้นะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาใช้เป็นผ้าหุ้ม Intella Soft เนอะมันก็จะค่อนข้างพิเศษแล้วก็ดูพรีเมียมมากๆเลยแล้วก็มีคุณสมบัติอย่างนั้นด้วยอย่างที่ป้องกันไรฝุ่นแบคทีเรียแล้วก็ยังช่วยระบายอากาศนะคะรักษาอุณหภูมิในร่างกายอีกด้วยซึ่งเพลงรู้สึกว่าการนอนของคนเราอะเราจะต้องเอาใจใส่กับแบบคุณภาพชีวิตการนอนอะนึกออกปะแล้วตัวนี้เนี่ยประสิทธิภาพเขาคุณสมบัติของเขาเนี่ยจากที่เพลงได้ลองจับได้ลองนั่งได้ลองนอนเนี่ยเพลงรู้สึกว่ามันโอเคอยู่เลยนะก็เป็นที่นอนของ Zinus นะคะรุ่น Fara ที่เราบอกไปให้ทุกคนฟังเนาะก็ ที่นอนเนี่ยมันจะมีด้านที่มีซิปกับด้านที่ไม่มีซิปนะคะ ด้านนี้เนี่ยจะเป็นด้านที่มีซิปเห็นปะทุกคนเขาก็บอกว่าให้เอาด้านที่มีซิปเนี่ยลงตรงข้างล่างโอ๊ย อันนี้ก็ได้ โอเคทุกคนอันนี้นะคะเราก็ติดผ้าม่านแล้วมาอัปเดตให้นิดนึงว่าเหลืออะไรบ้างนะคะ ในการแต่งห้องของเพลงแบบคลิป room transformation อันยาวนานนี้เนาะก็หลังจากที่เราติดทีวีเอาเตียงมาใส่เอาเฟอร์นิเจอร์เข้ามา แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเหลือแค่ตกแต่งนะคะ เป็นการตกแต่งห้องนิดหน่อยอะไรเงี้ยแบบเอารูปมาติดหรือว่าเป็นการแบบเอาเทียนหอมเอานู่นเอานี่มาตกแต่งโต๊ะนะคะ หลังจากนี้เนี่ยทุกคนก็จะได้เห็น finish look นะคะของห้องนอนเพลง แล้วก็จะเป็น section จบของคลิปนี้นะคะ ใครพร้อมแล้วนะคะ ก็ไปดู finish look ของห้องนอนเพลงกันเลยค่ะ
I get my hopes up every time. And I don't wanna be let down, need to find. I just wish I'd seen the price tag for my heart breaking.
โอเคค่ะ ก็อะไรประมาณนั้นนะคะสำหรับคลิป bedroom transformation ของเพลงจะให้ดูรูปนะคะ ตั้งแต่ตอนที่ห้องยังไม่มีอะไรเลย ยังไม่ได้ใส่ผ้าม่าน ยังไม่ได้ติดแอร์ จนตอนนี้นะคะ เป็นแบบ finish look เนอะให้ทุกคนดูความแตกต่างแบบ before after ละกันหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าเพลงก็ไม่เคยทำคลิปแนวนี้แบบตกแต่งห้องหรือว่า room tour อย่างเงี้ยคือทำ YouTube มานานมากก็คือยังไม่เคยทำ room tour ให้ทุกคนดูเลยเนอะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ วันนี้เพลงขอตัวก่อนค่ะ เราเจอกันนะบ๊ายบาย